สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงเข้าป่าบอนค่ะ อันนี้คือบอนกระดาษเด้อค่ะพี่น้องนี่ต้นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้า แต่ว่าอันป่าบอนป่านี่สิมีบอนไอ้ออมเงินออมทองจ้าพี่น้อง พอดีมาเห็นดินสิปุยๆแบบนี้แสดงว่ามีอันสัตว์ป่ามาคุ้ยมาเขี่ยเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อจ้าคุ้ยเขี่ยเห็นหัวมันแล้วจ้ะพี่น้องยายนงสิเก็บไปปลูกบ้านจ้านี่ นี่จ้ะ นี่เห็นบ่ค่ะมันแห้งมันเหี่ยวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อันมีสัตว์ป่ามาคุ้ยจ้ะพี่น้องมาเขี่ยดิน มาเขี่ยดินแล้วก็หัวมันก็สิขึ้นมาแห้งตายจ้ะเพราะว่าอันสัตว์ป่าเขี่ยเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตรงนี้จ้ะพี่น้องหมู่นี่นี่ ฮอยสัตว์ป่าเด้อจ้ะพี่น้องนี่มาคุ้ยมาเขี่ยขี้ดินเนาะจ้ะเนาะ มาหาอาหารกินจ้ะ เดี๋ยวยายนงก็เลยสิเก็บหัวมันนะจ้ะนี่นี่หัวแห้งๆนี่จ้ะนี่ นี่หัวแห้งๆตามขี้ดินนี่ค่ะ เก็บหัวมันไปปลูกค่ะพี่น้องไปปลูกบ้านจ้ะนี่ มันก็สิแห้งทิ่มจ้ะนี่เห็นบ่ค่ะ เต็มขี้ดินเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าหัวมันแห้งมันก็สิมองบ่ค่อยเห็นมันคือใบไม้เลยจ้ะพี่น้องนี่ คือใบไม้เลยจ้ะ เห็นบ่ ถ้าบ่เอาอันเคลียร์เอามันก็สิบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ต้องหาเบิ่งแบบนี้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง จ้ะ มีแต่หัวแห้งๆจ้ะ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง สิมีแนวอันสัตว์ป่ามาคุ้ยแล้วมันก็ เสียดายค่ะ เสียดายมันสิแห้งถิ่มจ้ะพี่น้องหมู่นี่จ้ะนี่แม่นค่ะอันนี้ก็แม่นได้จ้ะนี่นี่ แบบนี้ นี่จ้ะเห็นบ่ พุ่นน่ะจ้ะฮอยเขี่ยหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่จ้ะ หมู่นี่ฮอยเขี่ยดินทั้งนั้นอัน เป็นสัตว์ป่ามาเขี่ยดินทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เห็นบ่มันแห้งเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่มันแห้งแบบนี้เดี๋ยวก็ เขาก็มาเขี่ย นี่เขี่ยแล้วมันก็สิขึ้นมาแห้งแบบนี้จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ เต็มเลยเด้จ้ะนี่นี่แบบนี้ เห็นบ่ค่ะเต็มเลยจ้ะคุณ มีแต่สัตว์ป่ามาคุ้ยมาเขี่ยจ้ะพี่น้องนี่นี่ นี่แบบนี้จ้ะ เห็นบ่ มีแต่ฮอยเขี่ยทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าอันเขาก็กินไปนำจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ฮอยกินพร้อมจ้ะ แสดงว่าสัตว์ป่าก็กินหัวบอนได้จ้ะพี่น้องนู่นนี่นี่ นี่จ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ข้อยก็สิเก็บไปปลูกบ้านละจ้ะนี่ นู่นนี่จ้ะ เก็บไปปลูกบ้านแล้วก็ส่วนที่เหลือเขาก็สิขึ้นมาอีกปีหน้าคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่ อยู่ในใต้ดินก็เหลืออีกหลายอยู่เด้อค่ะ นี่มันจะเป็นแบบนี้จ้ะนี่ เห็นบ่หัวเขาเนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มารับชมนำกันเด้อจ้า ยายนงก็บ่ได้ เบิ่งแน่จ้านี่ บ่ได้หลายดอกค่ะ ได้น้อยๆ หนึ่ง ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ เอาไปปลูกพอได้เป็นแนวเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่เอาดอกค่ะนี่ เขาบ่แห้งก็บ่เอาเนาะจ้าเนาะ นี่คือบอนกระดาษจ้าพี่น้อง ไปจ้า นี่แหละค่ะพี่น้อง หัวบอนที่ข้อยเก็บมาได้มื้อนี้จ้า บ่ได้หลายปานใดค่ะพี่น้อง ได้แต่พอปลูกนี่แหละค่ะ เป็นอันหัวบอน อันเป็นบอนออมเงินออมทอง หรืออันเงินไหลนองทองไหลมานั่นแหละค่ะพี่น้อง จ้า บ่ได้หลายดอกค่ะ ได้ส่ำนี้จ้า จ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า